กลางเลยกลางเลย
ไปดิไปดิ มาแล้ว
ดึงไม่โดนหรอกนะ
ต้องมาแล้วสามประสาน
ดึงไม่โดนหรอก ดึงไม่โดนหรอกไอ้เนี่ยแต่ก็อยากไปดึง
เล่นแนวขวาเดียวบอล
Acquiring target.
ได้ดิ
เดี๋ยวเสียนวะ
เอาเกาะออก เอาเกาะออก
ออกแล้วออกแล้ว สวย
ป่วยตาแรกเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ย
มาลงล่าง
เหี้ยจริงๆเออเราเลยเราอยู่ข้างล่างนี่หว่าโทษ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 รั่วเลยกู
ชอนไปไหน
มันจบไหนอ่ะ
จบตรงกลาง
จบล่างจบล่างจบล่าง
จบตรงกลาง
Find my mark.
ดี ต้อง
เฮ้ยใช้คลิปอยู่ เล่นในสู
ไอ้เหี้ยดึงไม่โดนเลยว่ะ
อย่าง บอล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 
อัน กูไม่มีดึงว่ะ ไปก่อนสามวิสามวิ จบล่างนะ
เฮ้ยเฮ้ยสีเสีย สีก้าเจ็บ เลเตอร์ล็อกเพื่อน
ตายเหมือนกันนะ
สวย ว่างั้นลูกรัก
ห้าวิลิงมาลิงลงลิงลงลิงลง เฮ้ยมันมันเข้าแดงเรามันเข้าแดงเรา
ลิงลิงลมเหรอ
Let me take the shot.
ลิงลง
ลิงล้ม
ดึงออกให้แล้ว
สวย สวยงามพระรามแปด สุดท้ายมันก็ได้อยู่ดี
มันก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยแต่มันมีมันไม่มีมาแล้ว
บอลบอลบอลกูโดนบอล
กูก็จะตายต้อง
ถอยมา งั้นถอย สวยว่าอย่างนั้นลูกรัก
เฮ้ยได้หมดเลยต้องลิงไม่มีมานานแล้ว
โห
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ช่วยด้วย โอ้โห มาควงได้
โอ้ย
นึกว่าไม่มีควง
จาก โอ้ยจากจะดีเสียเปรียบเฉยเลยอะไรวะ
เสียดิ
Guess who's back?
เออมันก็ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก
เวเลสมันถึกใช่ไหม
เปิดแมปนะ
เฮ้ยล่าง ไม่ได้เอามากันเรา
แตกไว้ไหนอ่ะโอ้เรียบร้อย
มันล้างอารมณ์ไม่ได้เหรอ
ล้างไม่ได้ล้างไม่ได้แม่จับแล้วจับเลยราม
พูดถึงอารมณ์ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทีนี้การเล่นเป็นว่ะ เฮ้ยดึงอะไรอ่ะดึงนกเหรอ
ดึงลงไปดิอ่ะ
มันเยาะเย้ยเราวะ
เดี๋ยวได้รู้วันให้ใช่แล้ว ห้าวิ โอ้โห ล่วงวะ
บอล แมว
It's all skill.
ถอยบอล
โอ้ยเวเลสมันเป็นนะไหนเฮียดีดีอ่ะ
เป็นดิ
โอ้ยสี่ศูนย์ละรอเลทเกมเลย
ว่าไงลิง เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ลิงเสียหลักเลยอะ เจอลู
ไอ้ดวงได้ฟาร์มก่อนเนี่ยดวงโดนป่วน
เจอลูกกระสุนพิฆาตเข้าไป
Acquiring target.
ยับเลย ศูนย์สามศูนย์สามแล้วอะดวงอะ
ด้วงมันกำลังฝึกหัดอยู่ ฝึกบินอยู่
กูแรงยังวะ
มันเลย ตายเยอะไปหน่อย
ที่จริงดึงโดนแม่งเนี่ยแต่ขามันสั้น
รับเตี๋ยวดิ รับเตี๋ยวดิ อ้าว
มันเอากรอบมันออกได้ก็ได้
I always find my mark.
เจ็บนะ
เอ้า
ติดตัว
ทะลึ่งบ้อง นิก้าทะลึ่งบ้อง
แต่ก็เจ็บแล้วน่ะ เอามาไงวะน่ะ
ก็เพื่อนบอกให้ถอยไงเมื่อกี้ มันมาจากบนน่ะ
มาดิ เราก็ได้เปิดมากัน
เฮ้ย
อีกสามร้อย
ร้อน
ดูดหมดเลย
สร้างป้อมอยู่
โอ้โห กูได้ตัวหนึ่ง ได้ลำ เอาตายน่ะเอาตายน่ะ โอ้โหทีเดียว
โอ้โห น่าจะออกมายิง
Forward! Let me take the
โอ้โห
ลิง
shot.
โอ้โห
โอ้ยตายสองเลยอย่างเงี้ย
พลาดว่ะ
ดวงไม่กล้าเล่นนี้อ่ะ
โดนตั้งแต่มาเคลียร์คีปให้
เราก็ได้เปิดแมปแล้ว ห้านาที แล้วไอ้เหี้ยไม่เกมเร็วจังวะ
Guess who's back?
เดี๋ยวดี
เลเตอร์มาเลเตอร์ บอกนะเลเตอร์
I never miss a shot.
มาดิจับกูดิจับดิ
มาดิ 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 นิก้า
เจ็บเจ็บรอรอเลดเกมเลยเหี้ยเลดเกมมาไหวแน่
แต่ตอนนี้เราถอยก่อนตอนเนี้ย
Aim.
โอ้ เอา เอาพลังแฝงยิงแรงมาแม่งแรงจริงว่ะ ขนาดไม่มีของนะเนี่ย บอลไปกลางบอล
รอรอรอ ล่างก็จะแตก สวยชัดดาว ลิงเข้า ต้องล่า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 งแตกล่างแตก
It's all skill.
ไม่แตก
แตกเหี้ยอะไรล่ะ
ยังไม่แตกเลย
กูไม่มาก็แตกอ่ะ
อย่าหลอก
ไม่จริง ไว้เล่นเครื่องใหม่เครื่องเก่าแตกต่างกันชิบหายเลย
อะไรวะ
Always find my mark.
เครื่องใหม่มันใหญ่กว่ามันเล่นดีกว่า แต่มันหน่วงว่ะ เครื่องเก่ามันเล็กอะตอนไม่ได้ใส่เคสอะ
อันนี้เล่นอะไรอยู่
เครื่องเก่า แต่ใช้ Wi-Fi เครื่องใหม่เปิด เครื่องเก่าเน็ตหมดแล้ว
เจ็บหน้าเจ็บหน้าบอกเลยเจ็บเติบ
ต้องต้องป่ะ
บอลถอยก่อนบอลลูกรัก
Aim.
บอลสู้ไม่ได้บอล
ถ่ายเลยถ่ายเลยกู
กูฟิกแล้ว
กูกูไม่มีเปิดแมปแล้วนะ
ฟิกแล้วกูหนีแล้ว
อ๋อล็อกแล้ว ถูกไม่โดนตลอดเลยเฮ้ยได้ได้หมดได้หมด
โอ้โหว้าใส่อีกแล้ว
เซริก้านี่ตัวส้นตีนไอ้เหี้ย เอาล่างได้นะเอาเลยเอาเลย
Acquiring target.
ล่างแตกแล้ว
นะ
โอเมนทำอะไรอ่ะโอเมนจะล็อกเตียวเซียนเตียวเซียนมีเกาะดี โหดเลย ข้างบนปะ
Let me take
สามสามทีก็แตกแล้ว
กำลังแลน ใจบ้อกำลังแลน
เอาเร็ว
มันจะป้อมเรา โอ้โหป้อมแตกเลยวะ
ไอ้เหี้ย ได้บนไหม
มาซ้อนเปล่า
เมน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 ขึ้นหน่อยเมนหน่อยเมน
มานากูไม่มี
I never miss a shot.
อ่า
ถอยบอล
มา เอาเลยต้อง
ถอยอยู่
เมนตายละมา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 ขึ้นขึ้นขึ้น
เอาหนึ่ง โดฟ้าก่อน
เอาลำนี่แหละ เอาไอ้เหี้ยเมดจะตายเฉยเลย
It's all skill.
เฮ้ยมาซ้อนดิห้าวิ
มาแล้วน้อง
มีเปิดแมปเปิดแมปห้าวิ
พี่มาแล้วพี่มีฟ้าด้วย เพราะพี่โดมา
โดน
ต้องงั้นลูกรัก โหชุดเดียวเฮ้ยอย่าเพิ่งตี มีเพื่อนกับตายบอลหลังเข้าหลังเข้ากู
เปิดแมปแล้วเปิดแมปแล้วเปิดแมปแล้ว
ต้องงั้นลูกรัก สวย
แน่นอน
เฮ้ยมีตัวมาปะวะ
ต้องมือกูดันกลางเลยต้องไม่ต้องยิงละ
สวนไว้สวนไว้สวนไว้
ไม่
เฮ้ย
เซริก้าเซริก้ากดเกิด ดูรู้ๆเลย
มันทิ้งคาบอมใส่ข้า ข้าเจ็บแล้วนะ เฮ้ย
เออ
ทำไมแก๊กได้เหมือนกันนะ
โดน โดนล่อ
ทำไมทำไมแก๊กได้เหมือนกันนะครับ
ดึงลมไอ้เหี้ย ดึงลมดึงลม
ต้องเอาแล้วคิกแน็ก อะไรวะ
มึงต้องเอาเกาะออกให้คลิกแน็กก่อน
สกิลหนึ่งไง
เฮ้ยกูซื้อมา
เอาสกิลหนึ่งออกก็ได้
กูซื้อเซรั่มเออกูซื้อเออได้แล้วน่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเหี้ยแรงเกินว่ะ ซื้อเซรั่มพี่เฟิร์นมากูกะว่ากูจะนอนเร็วๆกูนอนตีสี่เลย แบบนี้ก็ไม่เอา
Acquiring target.
ไอ้เหี้ยซื้อมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูเนี่ย
Aim.
อ๋อ
อุดหนุนแฟนหน่อยไม่เป็นไรหรอก
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยบอล
อุดหนุนแฟน
บอลรับไกล ดึง
ดึงไงอะ
ลิงไง เฮ้ยล่างเข้าไอ้สัส
I always find my mark.
ไปหนึ่งนะ
ไม่มีเปิดแบบอะ ไวโอไม่อยู่ถอยก่อน ในนี้ไวโอไก่สุดเอ้ยเก่งสุดแล้ว เอาเข้าแบบมึงเข้า
ไม่รอไม่รออีกแล้ว
I never miss a shot.
ทำไมท่านไม่รอพวกผม
ต้องเอาเกาะออกดิ
ทำไมไม่รอไวโอเลย
เกาะออกได้ออกเกาะออกได้ก็ได้
นี่ไงออกแล้ว
เนี่ยมาดิ เอายิง สวยได้หมดเลย มีได้หมดเลย
ลิงมาลูก
เออกลัวเหี้ยอะไรล่ะมีดวงอยู่อะ ได้กลางด้วยเนี่ย
Let me take the shot.
ต้องงานจินตนาการสองวันของความรู้
ดวงกันแรงเหมือนกันนะเนี่ยสองวิสองวิมามามาต้องต้อง
อุ้ยอุ้ย
อารามล็อกไว้แล้วไม่ต้องกลัว
เจอคอมโบคอมจอยไปดิ
มีฟิกเกอร์ดูดนะ
เฮ้ยวัน
ถอยเลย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 
เอ้า
อ๋อเหี้ยดึงคลิป
เฮ้ย
ดูดหมดมันไม่มีมานะมันไม่มีมานะ
เฮ้ยมันอะไรอ่ะเฮเลสไม่เอากู
โอ้โหไอ้เหี้ย ดวงมันโดดทีกูหายเลยสัตว์
<laughs>
มึงไม่รอให้มันหมดก่อนวะแม่งโดดเข้ากูหายวับเลย ไอ้เหี้ย ไอ้ดวงได้อยู่ดวงเกิดแล้วเกมเนี้ย สิบนาทีมันมันเร็วจังวะ
It's all skill.
มึงว่าแปลกๆไหม
ตอนนี้ไปสิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เออโคตรเร็วเลย
นั่นดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย กูก็เหมือนเหมือนกันว่ะ
รู้สึก
เหี้ยตอนตอนนี้เร็วนะ
เร็วดิ เห็นลิงไหม
เร็วมากเอาเปล่า
เอาดิ
เอาเปล่า
ไอ้เหี้ยชุดเดียวตายเลยน่ะโอ้ โหไม่ทันวะ
Find my mark.
ไปแล้วว่ะ
เอาดิโอ้โหสองตัว
เอาดิ
ลูกไก่ในกำมือ
สองตัวต่อสี่อ่ะ
อ๋อ ลูกไก่ในกำแบ
เฮ้ยไม่ตายสักตัวเลย
สวย
สวย
เอ้ยเปิดของเฉย
อยู่ในป่า ปิกแล้ว
รอลูกไม่มีไฟฟ้า เอ้ยไฟฟ้าอยู่ไหนนั่นไง เอาก่อนละกัน
นี่ไงฟ้าฟ้าฟรี มีฟิกมีฟิก
ดาวฟ้าแล้ว
โอ้ย
บอล สวย ลูกรักสวยกูโดนล็อก บอลกูจะตาย
ไม่เป็นไร กูกูเอาอยู่ฟรีเลยฟรีเลยอารามไม่ตายอารามตาย
โอ้เกือบตาย
ห้าวิห้าวิห้าวิ ดึงได้ดึงได้เดี๋ยวดึงให้
กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูรีแล้วกูไปแล้ว
โอเคงั้นถอยงั้นถอย กูต้องซ้อนโอเมนวะ เอาไปถ่ายเลยเพื่อน ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
อยู่ไม่ได้จริงๆอยู่มาไล่อยู่มาไล่ เฮ้ยถ้ามันมาขนาดนี้ต้องเอาแล้วแหละ
Take the shot.
ไวโอ
เอาดิ เอาดิ
เฮ้ยเวเลสข้าขอโทษ
ทีเดียวเองวีเลยน่ะ
ทีเดียวว่าอะไร
โดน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 
เฮ้ยเจอคุณยุกเจอคุณจุกไปดิหือ
โอ้ยกูจะโดนมังกรตีตายละ
ดูช็อตเมื่อกี้ดิครับฟิกโรมันตีอ่ะ ต้องเซียนแค่ไหนถึงจะทำได้
เหี้ย กูจะโดนมังกรตีตายหาอะไรไอ้สัตว์
โอ้โหช็อตช็อตตัดเป็นช็อตเด็ดประจำปีได้เลยเนี่ย
โอ้ยเถอะ
Aim.
ตีสี่แล้วพ่อกูยังไม่ไปทำงานเลยเหรอวะ
It's all.
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้โหเฮ้ยเขายืนแช่งนานไอ้ที่นี่ยิงไม่โดนเลย เอ้าตอนทักมาใหม่
เหี้ย ใครทัก
เมื่อ
ตอนไหน
เมื่อกี้งง
มันถ้ามันไม่ขึ้นหรือเปล่า
งงเลยวะ
มันบอกกำลังส่งอ่ะ ความแดงฟรี
เฮ้ย ต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น ต้องงั้น
ตอนคลิปล่างคลิปล่างคลิปล่างเฮ้ยกูโซนให้เอาเลยเอาเลยกูโซนให้
เอาเขาก่อน เราก็มีมูลาก่อนนะไอเวเลสเดี๋ยว
แค่นี้ก็ยิงเข้าแล้วเนี่ย โอ้โห
ยังยัง เฮ้ย ยังเฮียอะไร จะตาย
เฮ้ย
เฮ้ยบอลลิงโอ้โห
เฮ้ยกูไม่ได้ออกล้างนะ
ไม่น่าแหลมเลย
กูไม่ได้ออกล้างกูบอกแล้ว
ไม่น่าแหลมเลย โอ้โห ทำไมวงไฟนี้ไม่มีเรา โอ้โหทำไมวงไฟนี้ไม่มีค่าโอ้โห ข้าคือผู้เสียสละ
หายหมดเลยไอ้เหี้ย
เออ
จบเลยเนี่ยตอนเนี้ยจบแล้วเนี่ยกูแทงให้เนี่ย
ข้าคือผู้เสียสละพวกเจ้า
เออเอาเป็นแทงก่อนเอาเป็นแทงก่อน
อ๋อโอเมนออก
โอ้ โอ้อะไรเนี่ยไวโอไวโอทำอะไรเนี่ย
เอ้ยกูเสียสละ ไม่รู้ซะแล้ว
โว้ย
แทงนี่แทงนี่กล้าแทงออก
แก๊กโนหนึ่งเลยเนี่ยอะไรเงี้ย ไอ้แทงแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไอสัตว์ป้อมตีเลย โว้ย เฮ้ยเกมนี้ชนะง่ายยังวะ
น่าง่ายเลยสิบห้านาที
กูรู้สึกกูยังไม่ กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย อืมช็อตดูดสวยชิบหายเลย
ข้าจะสลายพวกเจ้าเฉย
โอ้ยถ้าไวโออยู่ด้วยนะกูบอกเลยคลิปดีเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร ยืนดูก็พอ ยืนดูในบอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหที่สี่
ตกลงได้คลิปอีกใช่ไหม
ได้อยู่มั้ง
ได้คลิปใช่ไหมได้คลิปอีก กูที่สองว่ะ
โหแล้วเมแสนสี่
ยินดีด้วยคุณได้รับเหรียญครับ